สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง วาไรตี้ Channel อีกแล้วนะครับ ก็พบกับรายการมหากาพย์นิยายเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะ ก็เรามาแบบทุกวันเลยมาเร็วๆรัวๆเลยนะ ก็คือว่าวันนี้มีเหตุการณ์หนึ่งครับ ก็คืออย่างนี้ คือเราตัดบางส่วนที่เป็นเอ่อกราบสวัสดีขอบคุณแล้วก็โปรโมทช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะ แต่เผอิญว่าผมใส่ช่วงที่สองไปก็เป็นช่องที่อ่านนิยายแล้วนะ ก็ขอกราบอาอภัยนะว่าทำไม เอ่อรอบที่สองเนี่ย ตอนที่สองเนี่ยทำไมไม่มีกล่าวขอบคุณช่อง YouTube โปรโมทช่อง YouTube ก็คือผมใส่ไฟล์ผิดนั่นเองนะ ผมไม่ได้ใส่ไฟล์ที่ผมตัดไปแล้วต่างหาก เออนะ โอเค ถ้างั้นเราก็อย่ามัวเสียเวลานะ เราไปฟังมหากาพย์นิยายก่อนเลยนะ ก่อนที่ได้ฟังมหากาพย์นิยายนะครับ เราไปขอบคุณช่อง YouTube ช่องหนึ่งก่อนเลยดีกว่านะ ช่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราก็ไปดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนิยายสนุกๆของเรานะครับ ก่อนติดตามรับฟังให้ไปติดตามช่องนี้กันก่อนเลยนะครับ ช่องคุณยุ้ย Channel ถ้าหากใครอยากฟังเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆ มีช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยนะครับ ที่มาสร้างความสนุกให้กับช่อง วาไรตี้ Channel ของเราอย่างไม่หยุดเลยนะ ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เราก็เข้าสู่นิยายของเราได้เลยครับ มหากาพย์นิยายเรื่องสัญญาแค้นตอนที่สาม หลังจากที่ฉัตรทำงานอยู่นั้น ขมักเขม้นในการทำงานของเขา ฉัตรก็หยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนเขาที่เป็นตำรวจ เฮ้ย ไอ้สารวัตร ว่าไงวะ ฉันว่าหมวดยุ้ยเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะ ฉันบอกแล้วว่าหมวดยุ้ยอ่ะไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเว้ย ฮึม แกคิดอะไรใจกับเขาหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่นะ ฉันก็แค่คิดกับเขาแค่เพื่อนร่วมงานเว้ย ให้มันจริงเถอะนะ เอาเถอะ เอาเถอะ เดี๋ยวฉันก็ทำงานก่อนแล้วกันนะ โอเค หลังจากที่ฉัตรนั่งทำงานอยู่นั้น ไม่เกินห้านาทีก็มีเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นนัก โทรมาหาเขา สวัสดีครับ ใครพูดสายครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันหมวดยุ้ยนะคะ อ้าว หมวดยุ้ยเหรอครับ สวัสดีครับ ฉันได้หลักฐานบางอย่างเกี่ยวกับการตายของแม่คุณมาให้ แล้วข้อมูลที่จะได้เนี่ย น่าจะมากพอ ข้อมูลที่มากพอเหรอครับ ใช่ หมวดยุ้ยวางสายจากฉัตรทันที และรีบดิ่งตรงเข้าดิ่งตรงดิ่งตรงเข้ามาที่ห้องทำงานของฉัตร เชิญครับ อ่า เชิญนั่งก่อนครับ หลักฐานที่ว่านี้มันคืออะไรครับ หลักฐานที่ว่านี้คุณดูเองดีกว่าค่ะ หมวดยุ้ยหยิบเอกสารแผ่นหนึ่งมาให้ฉันดู ในนี้มีหลักฐานมากพอ พอจะสาวถึงคนร้ายว่าคนร้ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องการตายของแม่เขาคือใคร ฉันหยิบเอกสารนั้นมา ที่เห็นอยู่นั้นก็คือรูปภาพของอากู นี่มันอากูนี่ครับ ใช่ อากู อากูที่เป็นคู่แข่งบริษัทของคุณ ใช่ เรามีปัญหามาหลายปีแล้ว แต่กำไรของทางนู้นน่ะมันจะมากกว่าเสมอ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขามีส่วนการตายของแม่ผมยังไง นั่นแหละค่ะคือปัญหา เอาเป็นว่าฉันให้หลักฐานหลักฐานคุณคุณเท่านี้ ฉันขอตัวก่อนนะคะ เออเอาไว้โอกาสหน้าผมเลี้ยงข้าวคุณนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่นานนักหมวดยุ้ยก็เดินออกไปด้านนอก ฉัตรหยิบเอกสารขึ้นมาดู และหยิบแผ่นแผ่นหนึ่งขึ้นมากระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้น ก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนักเท่าไหร่ สิ่งที่เห็นอยู่นั้นก็คือรูปภาพของแพรวา ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย ไม่จริงใช่ไหม นี่คือทายาทของไอ้อากู ได้ ใครทำกับแม่ฉันเจ็บยังไง คนรักของมันต้องเจ็บมันยิ่งกว่า ไม่นานนัก ฉันก็หยิบโทรศัพท์ เพื่อโทรหาเมฆ ฮัลโหลครับคุณเมฆ คุณว่างไหม ครับ ไปเจอผมบนดาดฟ้า ครับผม ไม่นานนัก เมฆก็ขึ้นมาหาฉันที่ดาดฟ้าพอดิบพอดี เอ่อ คุณฉัตรมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ ผมมีงานให้คุณทำงานหนึ่งนะ แต่ว่า ถือว่าเป็นการทดสอบการฝีมือของคุณได้แล้วกันนะครับว่า คุณพอจะทำหน้าที่ดูแลผมได้หรือไม่ ได้ครับ งานอะไรครับ งานที่ผมจะทำก็คือ ฉัตรหยิบรูปรูปหนึ่งมาให้เมฆดู คุณพอจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับ จำได้ครับ นี่มันคุณแพรวานี่ครับ ใช่ คุณแพรวาคือทายาทของไอ้อากู อากู ที่เป็นคู่แข่งบริษัทเรานี่ ใช่ แล้วยังไงครับ เธอมีส่วนการตายของแม่ผม เอ่อ ผมจะทำให้อากู มันเจ็บปวดมากยิ่งกว่า ร้อยเท่าพันเท่า แม่ผมเจ็บยังไง มันยิ่งเจ็บยิ่งกว่า ในใจของเขาสับสนมาก จิตใจของเขาอ่อนแอมาก จนกลายเป็นความแค้น จากคนที่ไม่เคยทำร้ายใคร จิตใจของเขากลับทวีคูณความแค้นมากยิ่งขึ้น ทำให้ตัวเขาสับสนวุ่นวายไปหมด ฉัตรเดินลงจากดาดฟ้า เพื่อลงมาด้านล่าง ไปหารถคู่ใจของเขา เมฆตะโกนถาม คุณฉัตรจะไปไหนครับ แค้นนี้ต้องชำระ ส่วนคุณก็ไปทำหน้าที่ผมบอก ครับ ฉัตรขับรถไปที่แห่งแห่งหนึ่ง ที่นั้นก็คือคาสิโนแห่งหนึ่งที่อากูดำเนินการธุรกิจอยู่ ฉัตรเอารถไปจอดด้านข้าง เพื่อไม่ให้ใครเห็นนัก ฉัตรหยิบปืนคู่ใจที่อยู่ในรถออกมา และเหน็บใส่กระเป๋าของเขา ฉัตรเดินไปสักพักหนึ่งก็เจอกาดอยู่สองคนยืนอยู่ เอ้ย เอ็งจะไปไหนวะ มันจะไปไหนก็ได้ก็เรื่องของกู แต่พวกมึงอย่ายุ่ง เอ้ย สงสัยอยากโดนตีนเปล่าวะ เดี๋ยวมึงก็รู้ ว่าตีนใครจะไวกว่า ได้ ทันใดนั้นก็เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ฉัตรใช้เท้าถีบไปที่ต้นขาของกาดคนหนึ่ง ต่อยซ้ายต่อยขวา หลบซ้ายหลบขวา และจากนั้นกาดคนหนึ่ง ใช้เท้าถีบไปที่ท้องของฉัตร ฉัตรกระโดดชกไปที่ต้นต้นคอสลบ และอีกคนหนึ่งโดนบิดแขนและใช้ศอกทุบไปที่ต้นคอสลบเช่นเดียวกัน ฉัตรเดินเข้าไปในคาสิโนนั้น ในคาสิโนนั้นมีการเล่นมากมายอาทิเช่นไพ่ป๊อกเด้งไพ่ดัมมี่ ไฮโล และน้ำเต้าปูปลามากมาย ฉัตรโกรธมากหยิบปืนขึ้นมายิงเสียงดังปั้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 ง เสียงปืน ที่ดังอยู่นั้น เราไปโดน กาดตาย อยู่สองสามคน ยิงไปยิงมา จน มีชายวัยกลางคนเดินลงมา เอะอะไรกันวะ สิ้นเสียงนั้นก็คืออากู อ้าว นึกว่าใคร ไอเด็กเมื่อวันซืนนี่เอง ว่าไงอาฉัตร <laughs> คนอย่างลือไม่ต้องพูดมากหรอกทำไม เราเป็นคู่แข่งกันนะ เรื่องธุรกิจอ่ะ ก็ต้องธรรมดาเว้ย <laughs> อากูยิ้มเล็กๆและหัวเราะ <laughs> คนอย่างมึงอะไม่ตายดีหรอก โอ้โห กูเพิ่งทราบนะ ว่าคนอย่างมึงอ่ะ เจอห้าวหาญได้ขนาดนี้ แต่กูเคยได้ยินนะว่ามึงอ่ะ ไม่ชอบใช้ความรุนแรงนี่หว่า ไก่อ่อน มึงอ่ะทำอะไรกูไม่ได้หรอก ฉัตรแค้นมาก และก็รู้ว่า มึงรู้ได้ไงว่ากูทำอะไรมึงไม่ได้ คนอย่างกูทำทุกอย่าง โดยที่มึงไม่รู้ โอ้โห กูจะอ้วกว่ะ กูอยากจะพูดอะไรกับมึงละ ฉัตรหยิบปืนขึ้นมาจ่อไปที่หน้าของอากู ไม่นานนักก็มีเสียงโทรศัพท์ของฉัตรดังขึ้น ฮัลโหลว่าไงเมฆ ผมเจอตัวคุณแพรวาแล้วนะครับ ดี จัดการได้เลย หลังจากวางสายจากเมฆแล้วนั้นฉัตรก็เลยพูดว่า มึงทำให้แม่กูต้องตาย มึงต้องรับผิดชอบ ไอ้อากู ฮะ ฮะ แม่หรือ แม่หรือตายยังไงโอ้ยยังไม่รู้เลย ตัดไปที่เมฆ เมฆ ขับรถตู้สีดำ ไปจอดด้านข้างของที่แพรวากำลังเดินอยู่ เมฆคลุมหัว เพื่อไม่ให้แพรวาจำได้และหลังจากนั้นก็ ลงไปจับแพรวา มาขึ้นรถอย่างรวดเร็ว แพรวา ตกใจมากและหลังจากนั้นแพรวาก็พูดว่าคุณเป็นใคร เสียงเมฆดูอ่อนลงว่า คุณไม่ต้องหรอกไม่ต้องรู้หรอกผมเป็นใคร ผมรู้แค่ว่าผมทำหน้าที่ตามของผมแล้วกัน เมฆก็ได้สั่งคนรถที่ขับรถอยู่นั้นออกรถทันที มุ่งหน้าไปที่ safe safe house แห่งหนึ่ง นี่ลือทำอะไรของลือวะอะไอเด็กกำลังตื่น เดี๋ยวมึงก็รู้ ว่าคนอย่างกูอ่ะ ทำทุกอย่างเพื่อแม่กู เหรอ ผ่านไปสิบห้านาทีหลังจากที่ แพรวาอยู่ในที่ safe house หนึ่ง เมฆได้ส่งวิดีโอไลน์วิดีโอหนึ่ง เข้าสู่ทางไลน์แอปพลิเคชันของฉัตรเขา มึงดูนี่ นี่ลูกสาวมึงอยู่กับกู นี่มึงคิดจะทำอะไรฮะ คนที่มึงรักก็ต้องเจ็บต้องปวดทรมาน เหมือนที่มึงทำกับแม่กู จำไว้ ฉัตรเดินออกไปสักครู่หนึ่ง บริการคู่หนึ่งเป็นลูกน้องของอากู นายครับ นายทำยังไงครับ อากูไปตบหน้าบริการคนหนึ่งชื่อว่าอาชัย เสียงดังผัว อ้วบอกลือใช่ไหมว่า ลือต้องดูแลลูกสาวอ้วให้ดี แต่ทำไมลือ มาอยู่ตรงนี้ได้ก็ คุณแพรวาไม่ได้บอกผมครับว่า เธอจะไปไหน คนอย่างลือเหรอ เลี้ยงเสียเข้าถึงจริงๆแล้วจะให้ผมทำยังไงครับ ตอนนี้เราต่อรองอะไรไม่ได้ ได้ มันทำกับว่าอย่างนี้ วันงานที่ต้อนรับประเทศ อีกสองสามวันข้างหน้า หรือเตรียมคนของเราไว้เยอะ ต้องมีการนองเลือดกันแน่ๆได้ครับ ฉัตรขับรถมาที่ safe safe house หนึ่ง มีคนของเขาอยู่สิบกว่าคนยืนต้อนรับอยู่นั้น safe house นี้อยู่ใจกลางเมืองของ มาเก๊าเลยทีเดียว เป็นไงเมฆ เธออยู่ด้านไหนนะครับ ตอนนี้เธอสลบอยู่ อ้าวทำไมอ่ะ ผมโปะยาสลบเธอครับ เธอก็เลยสลบไปนิดนึง อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะครับ ฉัตรเดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อไป ห้องห้องหนึ่ง ฉัตรนั่งลงอยู่ที่โซฟา คดคิดในใจว่า ฉันไม่อยากจะทำร้ายเธอหรอกนะ แต่พ่อเธอต้องทำแบบนี้กับฉัน แค้นนี้ต้องชำระ สิ้นสุดความคิดของเขา ผ่านไปห้านาทีแพรวาก็ฟื้นขึ้น คุณ ฉัตร คิ้วขมวดทำเสียงเข้มขึ้น ฟื้นแล้วเหรอ นี่คุณเป็นใครกันแน่ คุณประเภทไหน คุณเป็นคนประเภทไหนกันแน่ ผมเป็นคนยังไงผมไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าผมจะเอาคืนทุกอย่าง ที่คุณเป็นคุณ พ่อคุณเป็นพ่อ พ่อฉัน นี่คุณไม่รู้ทีนะว่าผมรู้เรื่องแล้วว่าคุณเป็นใคร คุณคือทายาทเศรษฐีหมื่นล้านของมาเก๊าคืออากู ป้าฉัน ใช่ แล้วผมก็ทำงานอยู่ที่บริษัทโจเซน เป็นคู่แข่งของบริษัทโจเหรียญของคุณน่ะ นี่เราเป็นศัตรูกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ผมจะบอกว่า คุณไม่รอดแน่ สิ้นสุดเสียงแล้วนั้น ฉัตรเองก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นหรอก ฉัตรจับแขนของแพรวาทั้งสองข้าง และฉัตร ก็จับ จับไว้แน่นๆ เพื่อเอาปากของเขาไปจูบที่ปากของแพรวา การจูบของเขา ได้ความรู้สึกความแค้นและความสะใจ ฉัตรถอดเสื้อผ้าของแพรวาออก และหลังจากนั้นได้ถอดเสื้อผ้าอันน้อยนิดของเขาออกเช่นเดียวกัน เขาไม่จะทำเช่นนั้น หลังจากเสร็จภารกิจแล้ว แพรวานอนจมความเสียใจ ว่าทำไมตัวเธอถึงมาเจอเรื่องแบบนี้ การเสียน้ำตาของเขา ไม่ใช่ เสียใจหรือไม่ใช่ความเสียใจที่เขาถูกจับตัวมา เป็นการเสียใจของเขาที่เสียพรหมจารีให้กับใคร ที่ไม่รู้และเป็นคนที่เขาไม่ได้รักเลย ฉัตรครุ่นคิดอยู่ในใจว่า ผมขอโทษ ผมไม่ตั้งใจหรอกนะ ฉัตรเดินออกมาจากห้องนั้น โดยที่ไม่หวนกลับมา ก็เลยเรียกเมฆ เมฆ เมฆ ครับ ฝากดูแลคุณแพรวาด้วยนะ เดี๋ยวผมไป ครับ ฉัน กลับไปที่บ้านใหญ่ หลังจากนั้น ก็เจอวิทูลกับกฤษณี นั่งอยู่โซฟา วิทูลก็พูดขึ้นว่า งามหน้าละมึง เป็นผู้บริหารใหญ่แท้ แต่เสือกทะเลถลาย ฮะ เที่ยวเหรอ ฉัตรไม่พูดอะไรมาก ก็จะพยายามเดินหนี เฮ้ย ไอออน มึงตอบกูดิ ฮะ เที่ยวกะหรี่เหรอ ฮะ ผมจะทำอะไรก็เรื่องของผมพี่ โอ้โห ทำไม โอ้โห มึงไม่กล้าทำอะไรกูหรอก กูรู้ ทำไมจะไม่กล้า ฉัตรหันขวับมาชกหน้าวิทูลเต็มแรงสองสามหมัด นี่แก ไอ้อันธพาล อันธพาลยังไงนะคุณอาครับ คุณอาข่มขี่ข่มเหงผมยังไงผมไม่ว่าตั้งแต่เด็ก แต่ผมไม่เชื่อ ว่าแม่ผม จะตายในโลกนี้ <laughs> ยังไงก็เด็กขี้ยเดี๋ยวมันดังค่ำแหละว่า จริงไหมลูก จริงครับแม่ ฉัตรเดินเข้าไปที่ห้องอัฐิของแม่เขาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เห็นพ่อของเขานั่งสวดมนต์อยู่ พ่อ คือ แกไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก ฉันได้ยินที่แกทำเมื่อสักครู่แล้ว ความจริงแล้วฉันไม่ได้นั่งสวดมนต์หรอกนะ แล้ว ฉันมารอแกที่นี่แหละ ทำไมครับพ่อ แกมีจุดอ่อนที่คือความอ่อนแอและความอ่อนโยนของแก พี่ชายแกก็เลยเอาแกทุกอย่าง เอาเปรียบแกทุกอย่าง แกจำตอนเด็กๆได้ไหมล่ะ ย้อนกลับไปเมื่อแปดขวบ ฉันกำลังนั่งเล่นของเล่นอยู่นั้น วิทูลวัยเพียงสิบสองขวบก็มาแย่งของเล่นของฉัน วิทูลแกล้งฉัตรนานา แกล้งทุบต่อยตีจนฉัตรร้องไห้มาฟ้องพ่อ พ่อเรียกวิทูลมันไอ้วิทูล มานี่ ครับพ่อ แกแกล้งน้องทำไม เอ๊ะ ผู้เป็นพ่อหยิบไม้เรียวมาตีวิทูล เสียงดังพัวพัวพัว จนฉัตรออกมาห้ามพ่อพ่อ อย่าทำอะไรที่วิทูลเลยครับไม่ได้ มันไม่เห็นเหรอไม่เห็นยังไงว่ามันรังแกแก แต่ ความคิดนั้นก็หายไป พ่อก็เลยพูดว่าเห็นไหม แกเป็นคนตัวอ่อนของโลกนะ แกมีจิตใจที่อ่อนแอ แล้ววันนี้แกทำอะไรมา เออคือ เมฆรายงานฉันหมดแล้วนะ พ่อ ฉันเข้าใจนะว่าแกรักแม่แก แล้วแกคิดว่าความแค้นเนี่ยมันจะล้างความตายของแม่แกได้ไหม คือ เอาเหอะเอาเหอะ ฉันเข้าใจนะว่าแกแค้น แต่ว่า ฉันจะให้แกคิดดูให้ดีๆนะ ว่าแกทำนี้ควรบรรทุกแล้วเหรอ ครับพ่อ ไม่นานนะเพื่อเป็นพ่อก็เดินออกไป ฉัดนั่งอยู่ในห้องนั้น น้ำตาของเขาก็รินไหลออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ และเขาก็พูดอุทานว่า แม่ ผมจะทำยังไงดีครับ ผมรู้สึก ตื่นหมดแล้วครับแม่ ตัดไปที่ของอากู เฮ้ย นี่ลือหาที่อยู่ของไอ้ฉัดได้ยัง ยังเลยครับ อะไรวะ ฮะ ทำไมวะ โถ่เอ้ย <laughs> ไอเด็กเมื่อวันซืน ได้ เดี๋ยวมึงเจอกูในงาน แล้วมันไปหรือเปล่า มีรายชื่อไปงานนี้ไหม มีแน่นอนครับ ดี เตรียมคนของเราไปเยอะๆ <laughs> รับรอง มึงได้ตายโหงตายหาแน่ <laughs> ครับผมก็จบตอนที่สามแล้วนะฮะ ก็โอ้โห เรื่องราวก็เข้มข้นขึ้นนะฮะ ก็ อูแต่ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ย ให้ความสนใจกับนิยายเรื่องนี้มากนะ เป็นคนที่คิดค้นขึ้นมาเองนะ โอเค ก็จบการเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากฟังต่อมีแน่นอนนะ ก็บอกเลย ผมทำให้แน่นอน โอเค ถ้างั้นเจอกันใหม่ในตอนต่อไปตอนที่สี่นะครับ สวัสดีครับ